Suzuki เปิดตัว All New Suzuki Jimny รถยนต์ขับเคลื่อน 4 ล้อขนาดแท้กับนิยาม Nobody but Jimny ที่มาพร้อมเทคโนโลยีการขับขี่ที่ทันสมัย อัดแน่นด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน พร้อมข้อเสนอพิเศษมากมายในงาน มอเตอร์โชว์ 2019 All New Suzuki Jimny ถูกพัฒนาและออกแบบภายใต้ Jimny DNA ที่มีเอกลักษณ์และความโดดเด่นเฉพาะตัวมาตลอดเกือบ 50 ปี และในรุ่นนี้เป็นเจเนอเรชันที่ 4 ที่เป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่สามารถใช้งานได้ทุกสภาพการขับขี่ และภูมิประเทศที่หลากหลาย ดีไซน์ภายนอกมีความโดดเด่นสะดุดตา ด้วยกระจังหน้าเข้ากับฝากระโปรงหน้าทรงเหลี่ยม ไฟหน้า LED ทรงกลม พร้อมระบบทำความสะอาดไฟหน้า ส่วนไฟท้ายเป็นแบบ LED ซุ้มล้อจะเป็นสีดำรอบคัน กระจกมองข้างจะเป็นดีไซน์พิเศษ สามารถปรับพับอัตโนมัติได้ ภายในจะออกแบบเน้นความทนทาน แต่ก็ยังมาพร้อมความทันสมัยจากจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ Segment Display แสดงข้อมูลได้ชัดเจน พร้อมด้วย Suzuki Smart Connect ที่สามารถเชื่อมต่อไร้สายกับโลกดิจิตอล ทั้งยังมีระบบนำทางอัจฉริยะ และรองรับ Apple CarPlay รวมถึงระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ที่แสดงฟังก์ชันการทำงานบนหน้าจอ LCD ภายในห้องโดยสารนั้นถือว่ามีความกว้างขวางพอตัว เบาะนั่งสามารถปรับได้อย่างอเนกประสงค์ เพื่อรองรับการใช้งานได้อย่างหลากหลาย All New Suzuki Jimny มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ใหม่ แบบ 4 สูบเบนซิน รหัส K15B ให้กำลังสูงสุด 102 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 130 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบ พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด และเกียร์ธรรมดา 5 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่สามารถปรับการทำงาน ระหว่างขับเคลื่อน 4 ล้อ และ 2 ล้อได้อย่างง่ายดาย และยังมาพร้อมกับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control และยังขับขี่คล่องตัวด้วยรัศมีวงเลี้ยว 4.9 เมตร ในด้านระบบความปลอดภัยนั้น ยังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัย SRS ระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD รวมถึงระบบควบคุมเสถียรภาพขณะขับขี่บนทางลื่นหรือทางโค้ง ESP ระบบ Hill Hold Control และระบบ Hill Descent Control และระบบ Traction Control ที่ช่วยป้องกันล้อหมุนฟรี และช่วยควบคุมให้รถมีเสถียรภาพในการขับขี่ในทางลื่นอีกด้วย All New Suzuki Jimny ใหม่ จะมีเลือกทั้งหมด 7 สี แบ่งเป็นสี monotone และสี two-tone โดยเปิดราคาในรุ่นเกียร์ธรรมดา แบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคา 1,550,000 บาท ส่วนในรุ่นเกียร์อัตโนมัติขับเคลื่อน 4 ล้อ ราคา 1,650,000 บาท โดยมาพร้อมการรับประกันคุณภาพนาน 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร พร้อมฟรีค่าบำรุงรักษา 150,000 กิโลเมตร พร้อมบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง อีก 5 ปี ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ autothailand.com ครับ